สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เคารพรักทุกๆท่านเลยนะขอรับ ช่วงเช้าๆเช่นนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์เช่นเคยในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะขอรับก็เนื่องจากว่า ครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัยนะฮะเพื่อที่จะไปสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะฮะซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสคณะสงฆ์วัดท่าเจ้าอาวาสนะฮะกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงนะฮะในงานกฐินประจำปี 2565 นะครับพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนานะฮะพระเครื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันมีของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะพระครูดร.วิรการจนธรรมมาเพื่อที่จะให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่มีความศรัทธานะฮะในคุณพระพุทธานุภาพคุณพระธรรมานุภาพคุณพระสังฆานุภาพอานุภาพของครูบาอาจารย์ นะฮะพรหมเทพเทวดาบารมีศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้มาช่วยพุทธาภิเษกวัตถุมงคลให้นะครับผมวัตถุมงคลวันนี้เป็นวัตถุมงคลของพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กนะพระครูดร.วิราการจนธรรมนะฮะท่านได้พุทธาภิเษกเอาไว้ นะฮะพ่อพราหมณ์เองก็เลยไปนิมนต์อัญเชิญอาราธนามานะครับก็มาดูว่ามีพระเครื่ององค์ใดนะฮะรุ่นใดนะครับผมในวันนี้นะฮะก็พระเครื่องที่พ่อพราหมณ์นำมาเนี่ยก็เป็นพระเครื่องที่สามารถจับต้องได้ครับผมราคาสามารถจับต้องได้ฮะ จับต้องได้ทุกสาขาอาชีพครับผม <laughs> ขอแค่มีใจศรัทธานะฮะก็เนื่องจากว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยเป็นยุคของโรคระบาดเนาะเป็นยุคของโรคระบาดด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของภัยสงคราม นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของ ทุพพิกภัยฮะการทำมาหากินต่างๆนานามันฝืดมันเคืองนะฮะดังนั้นเราต้องอาราธนาพระบารมีพระมาเพื่อที่จะช่วยให้เรา ได้ทำมาหากินคล่องนะฮะทำมาหากินเจริญนะฮะทำมาหากิน คล่องตัวนะฮะนั่นเองนะครับผม พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเองก็ถ้าเกิดว่าใคร ที่มีความสนใจนะฮะ ก็สามารถได้ไลน์มาสอบถามได้ครับที่พ่อพราหมณ์นะฮะเมธ8847นะครับ MEAD นะครับตัวเขียนเลข MEAD 8847นะฮะ วันนี้เป็น เหรียญรุ่นพิเศษนะฮะซึ่งพุทธาภิเษกโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิลาศกาญจนธรรมนะฮะโดยตรงนะครับผมหลวงพ่อเล็กพุทธาภิเษก แต่เพียงผู้เดียวนะฮะรุ่น รวยไม่หยุดนะฮะ พิมพ์ใหญ่โตนะฮะ เนื้อฝาบาทฮะ เดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะแกะให้ดูนิดนึงนะเพราะว่าท่านซีนมาอย่างดีฮะจะแกะได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนิดนึงนะครับผม ขออนุญาตแกะนิดนึงครับต้องแกะครับเพราะว่าท่านซีนมาอย่างดีครับผม แล้วก็ท่านก็ไม่ให้ท่านไม่ให้เห็นหน้าด้วยครับเนี่ยเห็นแค่กล่องครับผมเนี่ย นะฮะ เห็นแค่กล่องฮะแล้วก็ท่าน รุ่นรวยไม่หยุดครับผมรวยไม่หยุดนะฮะ พิมพ์ใหญ่ ฮะ พิมพ์รวยใหญ่โตนะฮะพ่อพราหมณ์ก็อยากเห็นเหมือนกัน <laughs> ขอแกะนะครับผมถ้าเกิดพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใด ที่จะแอดไลน์สอบถามมาอะไรมาก็เห็นรอยแกะก็ถือว่าพ่อพราหมณ์แกะให้ดูในนี้นะครับแกะให้ดู ในวันที่แกะกล่องวัตถุมงคลนี้นะครับผม มาดูกันว่ารุ่นรวยไม่หยุดที่ว่าเนี่ยหน้าตาท่านเป็นอย่างไรนะฮะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะซึ่งพระเครื่องที่พ่อพราหมณ์นำมาวันนี้เนี่ยพุทธาภิเษกเดี่ยวโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิลาการจนธรรมนะฮะ แล้วก็พระเครื่องเป็นพระเครื่องที่ต้องบอกว่าราคาไม่แรงฮะราคาไม่แรงฮะราคาสามารถจับต้องได้นะครับผมราคาจับต้องได้นะครับแต่ว่าถ้าให้อยู่นานๆไปในภายภาคหน้าเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าพระเครื่องของหลวงพ่อเล็กนี่ท่านสร้างน้อยท่านสร้างจำนวนน้อยครับแล้วก็ ความต้องการนี่อาจจะมีมากอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ พอความต้องการมีมากพระเครื่องจำนวนสร้างน้อยเวลาหมดจากวัดแล้วออกหมดจากวัดปุ๊บเนี่ยก็ราคาก็จะสูงนะฮะอย่างนี้นะฮะ ราคาก็จะสูง ดังนั้นก็ ถ้าใครมาบูชาจากพ่อพราหมณ์ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงฮะเป็นราคาที่จับต้องได้นะฮะเพราะเนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์เองก็ยังไม่ได้บวกไปให้เป็นไปตามราคาตลาดนะครับแต่ว่าจะเป็นในราคาบุญมากกว่านะครับผมเดี๋ยวนะฮะ อาจจะเสียเวลาแกะนิดนึงโอ้ <laughs> เหรียญรุ่นนี้โอเคนะ นี่นะครับผม เป็นพญาเต่าเรือนนะ นี่นะฮะ เป็นพญาเต่าเรือนรุ่น รวยไม่หยุดนะฮะเป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะฮะเนื้อ ทองฝาบาทนะฮะ แล้วก็ เป็นรุ่นแบบรวยไม่หยุดนะครับผมเนื้อทั้งองค์ก็จะเป็นเนื้อทองฝาบาทด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่หลิวนะฮะท่านประทับนั่งนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น ยันอักขระมหาคาถานะฮะที่เนื่องด้วยการเรียกเงินเรียกลาภเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองฮะต่างๆนานานะฮะรุ่นรวยไม่หยุดครับรุ่นนี้นะฮะ งดงามประณีตวิจิตรบรรจงมากนะครับผมราคาไม่แรงฮะ หมายถึงว่าบูชาจากพ่อพราหมณ์ราคาไม่แรงครับราคาบุญนะฮะ <laughs> แต่ทั้งหมดจากวัดไปแล้วถ้าหาไม่ได้หายากเนี่ยราคา อาจจะแรงครับเพราะว่า อย่างพระที่ท่านพุทธาภิเษกออกมาใหม่ๆนะฮะตอนแรกราคาจะไม่แรงแต่พอผ่านไปสักยังไม่ถึงปีเลยฮะเช่นสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นเนื้อเขียวเหล็กไหลเนี่ย ราคาสุดๆนะฮะราคาแรงจริงๆนะฮะ ดังนั้นก็อาจจะแบบ ไอเราก็อยากได้อะไรก็อยากได้แต่กว่าจะจับต้องได้นะฮะบางทีก็ โอ้โหแบบราคาสูงแต่นี่ราคาบุญครับผมนะฮะ รุ่นรวยไม่หยุดรุ่นหนึ่ง นะฮะ พิมพ์รวยใหญ่โตครับผมนะฮะหลวงพ่อเล็กพุทธาภิเษกเองครับผมนะฮะ รุ่นนี้ก็ พ่อพราหมณ์ภาคภูมิใจครับเพราะว่า พระมีไม่กี่องค์ด้วยครับแล้วก็เป็นพระส่วนองค์ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิรการจนธรรมท่านด้วยนะฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจแอดไลน์มาสอบถาม ได้ครับราคาบุญครับผมทำบุญด้วยกันนะฮะ ตัวเขียนเล็กนะฮะเมธ8847 MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ